ข้าวพันไหมจ้าข้าวพันจ้าข้าวพันจ้ามีพันก็มีนะคะข้าวแคบก็มีนะคะข้าวพันจ้า
แค่10 บาท ซื้อลูกอมได้แค่เม็ดเดียวเอง
ถึงเงินจะเล็กน้อย ค่อยๆเก็บไปเดี๋ยวก็มากเองละลูก
แล้วแบบนี้เมื่อไหร่จะรวยสักทีละแม่ ดีครับ ผมมีเรื่องจะเล่าให้ทุกคนฟังครับ เรื่องนี้เกิดขึ้นกับตัวผมเอง วันนั้นผมเห็นเพื่อนในห้อง มีรายได้จากการใช้สื่อออนไลน์ ผมจึงอยากได้เงินบ้าง จึงเกิดเรื่องราวที่ผมไม่คาดคิด
ว้าว ยอดวิวเยอะจัง เงินเข้ารัวๆเลย
โอ้ เงินเข้าแล้วเว้ย yes ยอดเงินอะไรอ่ะ ทำยังไงอ่ะ อยากรู้ว่าตามมาเดี๋ยวจะบอก
เฮ้ยยอดบอกเราหน่อยดิ
ยอด ยอด
ขอบใจนะยอด ช่วงนี้เลี้ยงขนมเราทุกวันเลยอะ ไปทำอะไรมาถึงมีเงินเยอะขนาดนี้ล่ะ
สนใจปะล่ะ จะกินอะไรกันดีอย่ารอเลี้ยงเอง เงินเข้าอีกแล้ว
ยอดยอด ช่วงนี้ไปทำอะไรมา ทำไมมีเงินเลี้ยงขนมเพื่อนบ่อยจัง
เรามีรายได้พิเศษ สนใจปะล่ะ เราจะเล่าให้ฟัง
ยอด นี่เป็นเงินเก็บของพวกเรา พวกเราขอร่วมลงทุนด้วยนะ
ได้เลย
ยอดเราขอร่วมลงทุนด้วยดิ
หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบ อ่ะ นี่ส่วนแบ่งของเธอ
ว้าว ได้จริงๆด้วยอ่ะ
เชื่อเลยยังว่าได้จริงๆ ฮัลโหลพี่ ผมโอนเงินไปให้แล้วนะ เช่าอีกเหรอ ฮัลโหลพี่ รู้แล้วนะ ผมกำลังหาให้
แมงมุมลายตัวนั้นฉันเห็นมันโศกเศร้าเหลือ
ลงทุนเพิ่มอีกเปล่ากำไรดีนะ ต้องเพิ่มอีกเท่าไหร่หรอ นิดหน่อย ส่งไปเยอะแล้วทำไมพี่เขาไม่อ่านสักทีวะ
เฮ้ยยอด เงินเราล่ะ จะไปไหน
ทำไมไม่อ่านสักทีวะเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวนี้ยอดไม่ค่อยมาโรงเรียนเลยเนาะ ใช่ หายหน้าหายตาไปไหนก็ไม่รู้
เฮ้ยแล้วเงินที่พวกแกลงทุนอะได้กันบ้างปะ
เราหมดไปเยอะเลยอ่ะ
ทำไงดีอ่ะพ่อแม่เรารู้เรื่องนี้แล้วนะ เราต้องช่วยกันทวงเงินคืนให้ได้นะ
ยอดเงินที่เราลงทุนไปเมื่อไหร่จะได้อ่ะ ยอดแล้วเงินเราล่ะ ยอดเงินเราได้ตอนไหน ยอดเงินเราล่ะของเราด้วย ยอดยอดเรา
ฝันไปเลยนี่ อ่านไม่ตอบหรือว่าจะโดนโกงแล้ววะ
ยอด แล้วเมื่อไหร่เงินเราจะได้
ทุกคนเรามีเรื่องจะสารภาพ
เดี๋ยวเราจะช่วยเธอเองนะ
ขอบใจมากนะ
นี่เราจะสอนการไลฟ์สดขายของนะ ต้องเริ่มจากตรงนี้นะ
ใครจะเอาอะไรเม้นมาเลยนะครับ